ว้ายทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ เป็นกลุ่มเป็นกอ ขาเขายังแน่นอยู่ค่ะ สวย ได้เยอะแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาหาเก็บเห็ดดำด้วยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นอกจากจะหนาวแล้วก็ยังลมแรงด้วยนะคะ ป้าอ้นลืมใส่หมวกมาค่ะทุกคน ก็ฉะนั้น <laughs> กลัวจะหนาวก่อนก็จะขอเก็บเร็วๆรัวๆเลยนะคะ ตัดขาบ้างไม่ตัดขาบ้างค่ะ ใส่ผสมผสมรวมกันไปนะคะ มีทั้งดอกเล็กและดอกใหญ่รวมๆกันนะคะ เขาเกิดห่างกันจังค่ะ โอ้ ต้น อ๋อป้าอ้นคิดว่ามันเป็นสองต้นนะคะ ก็เป็นต้นเดียวค่ะ เอาอันนี้เล็กเกินไม่เอานะคะ เนี่ย หยิบแล้วยังบอกว่าไม่เอา ขออภัยด้วยค่ะ บางต้นเขาดึงง่ายค่ะ บางต้นเขาขาดนะคะ ที่อื่นเขาเก็บเห็ดผึ้งได้เยอะนะคะ ส่วนป้าอ้น หมานเห็ดดำกับเห็ดแตรดำนะคะปีนี้ โอ้อันนี้ขาด โอ้ย ฝั่งนู้นค่ะ ดูค่ะทุกคนดอกเล็กเขาโผล่เต็มเลยนะคะ เห็ดดำเห็นป้าอ้นเก็บได้เยอะนี่ เวลาตากแห้งแล้วมันก็จะยุบนะคะ เวลาทำกินก็ยุบเหมือนกันค่ะ กะจำนวนยากมากเลยเวลาจะทำซอสแต่ละทีนะคะว่า จะใส่เยอะแค่ไหน เสียดายอันนี้ ค่อนแก่แล้วนะคะ แบกหญ้าก่อน จะไม่เก็บดอกเล็กแต่เห็นเขายาว เอ้ยเขาแต่เห็นขาเขายาวค่ะ ตั้งใจเก็บค่ะทุกคน คือเห็นรอยคนเก็บเยอะ ก็เลย แอบเสียดายค่ะมาไม่ทัน ขนาดดอกยังเล็กๆก็มาไม่ทันคนอื่นเขาอีกแล้วนะคะ ก็เก็บเล็มเอาดอกที่ พอกินได้เหมือนเคยนะคะ โอ้หล่น ขาส้มสวยมากเลยค่ะกลุ่มนี้ หลุดมือ เจอดอกใหญ่ๆสวยๆเขาหลบ นี่ โอ้ติดหญ้า ว้ายทุกคนดูกลุ่มนี้ค่ะ อันนี้ดึงได้ทั้งช่อเลยค่ะ นี่เจอเห็ดสวยๆป้นมือสั่นอีกแล้วว่า โอ้ยเนาะยับขนาดนะ คนเสาะกราวไม่ค่อยได้เก็บเห็ดก็อย่างนี้แหละค่ะ ข้างๆนี้ก็มีรอยคนเก็บนะคะ แต่เขาไม่เห็นกลุ่มใหญ่ที่ป้าอ้นเพิ่งเก็บเมื่อกี้ค่ะ เนี่ยดอกใหญ่ก็มีอีก2ดอกนะคะ ชอบมาเจอตอนสุดท้ายเหมือนอย่างเคยเลยป้าอ้น เป็นกลุ่มเป็นกอ สวยมาก ขยับตะกร้ามาใกล้ๆ นี่ค่ะ ป้าอ้นคนบ้านนอกนะคะ คนเสาะกราว แต่ว่าตอนอยู่เมืองไทยนะคะ ไม่มีโอกาสได้เข้าป่าหาเห็ดกับเขาแล้วค่ะทุกคน ไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะคะว่า ฟิน เก็บเห็ดฟินๆมันเป็นยังไง ถ้าไม่ได้ย้ายมาอยู่เดนมาร์กก็ไม่แน่ใจ โอ้ หมดแต่พูดเห็นไหมกล้องหลุดโฟกัส ถ้าไม่ได้ย้ายมาอยู่เดนมาร์กก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าป้าอ้นจะมีโอกาสได้เก็บเห็ดไหม ป่านนี้ก็คงนั่งดู YouTube แล้วก็อิจฉาเพื่อนๆคนอื่นที่เขาเก็บอะค่ะ ป้าอ้นเหยียบเองตัวนี้ หัก ดูค่ะ ดอกใหญ่ๆเขาหลบนะคะ วางก่อน สองดอกตรงนี้ใหญ่มากค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่า เขาเน่าหรือยังเอ่ย ดึงขึ้นมาดูนะคะ โอ้ยังพอใช้ได้นะคะ ขาเขายังแน่นอยู่ค่ะ สวย <laughs> ได้เยอะแล้วนะคะ วันนี้คุณลุงไม่มาเป็นเพื่อนนะคะ แกบอกขอให้ป้าอ้นหมานหมานนะ ว้าว หมานจริงค่ะลุง แต่ต้องตาดีหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องแหวก อาศัยการแหวกหญ้าอย่างเดียวเลยค่ะ นี่อีก2ดอกทางนี้นะคะ เดี๋ยววางเห็ดก่อน นี่ค่ะ ต่อด้วยฝั่งนู้นนะคะ ไปค่ะ ไปไปแหวกค่ะแหวก อึ๊บ ฝั่งนี้อีกค่ะ โอ้ยเนาะ โอ้ ใหญ่เป็นดอกไม้เลย ขาด เดินข้ามมองไม่เห็น สวย วันนี้ก็พอหมานพอให้ยิ้มหน้าบานแล้วนะคะ ไปค่ะ กลับบ้านกัน ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ